กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อจ๋าพากินเหมือนเดิมจ้า จ๋าพากินแซ่บกินนัวค่ะ มื้อนี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมี่ขาวมากินจ้า หมี่ขาวน้ำตกเนื้อนะคะทุกคน ผักกับผักแกล้ม อันดับแรกก็บักพริกไปก่อนเลยจ้า บักพริกอยู่สวนหน้าบ้านยายดกดกค่ะ ดกแฮง เทิงพริกขี้หนู เทิงพริกขาวพี่น้อง เก็บกินกันจนว่าพี่น้องจ๋า แซ่บๆ นัวๆ ค่ะพุ้นนะ กินก๋วยเตี๋ยวคำใดก็กัดบักพริกใส่คำนั่นจ้ะพี่น้อง โอ้ย ปรุงสูตรเก่าสูตรเดิมจ้า เผ็ดเปรี้ยวเหมือนเดิมค่ะ สูตรจ๋าพากินเว้ย ลืมค่ะพี่น้อง ลืมผักมาจากอันแถมก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ใส่โหระพา ใส่บักถั่ว ใส่อันถั่วงอกลงไปฟาดบึ้มพี่น้องเอ้ย ข้าแต่ส่วนบักพริกหลาย ได้มาเอาผัก ลืมผักค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย แซ่บๆ นัวๆ จ้า พี่น้องจ้า โหระพาก็ใส่เบิดเป็นลำเป็นลำไปเลยจ้าพุ้นนะ บักพริกหน่วยใหญ่หน่วยโตค่ะพี่น้องจ้า กัดบาดใดก็แซ่บแซ่บจ้ะ กัดแตกโปะแตกโปะค่ะ จิ้มกะปิเฮาจ้ะพี่น้อง บ่ได้จี่เด้อค่ะพี่น้อง กินสดไปเลย กินสดไปเลยจ้ะ พริกเราเยอะพุ้นเด้ <laughs> บ่ได้ปลูกค่ะ แต่ว่ากินจ้าพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย ผักอันโหระพาก็ใส่เป็นก้านไปเลยค่ะพี่น้องจ้า เด็ดเอา เด็ดเอา เด็ดใส่พุ้นนะ อู้ย คำใหญ่ตาเหลือกพี่น้องจ้าเอ้ย ไผสิว่ากินบ่แซ่บกินบ่นัวจั่งใด บัดดึก 3 ทุ่ม 4 ทุ่มยังไปซื้อก๋วยเตี๋ยวปากซอยมากินค่ะพี่น้องจ้า ก๋วยเตี๋ยวโกรวยนะจ๊ะ โกรวยหน้าปากซอยจ้า หน้าเซเว่นนะคะ หน้าเซเว่นบ้านคำนางรวย อำเภอวารินชำราบจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย แซ่บแฮงค่ะ ถุงละ 50 บาท เพิ่นให้เต็มถ้วยอาญะค่ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ นัวๆ จ้า หอมน้ำซุปห่วยๆ จ้า พุ้นน่ะ เนื้อตุ๋นแล้ว โอ้ย แซ่บคือหยังนี่จ้ะพี่น้องค่ะ กินแซ่บกินนัวอีกแล้ว กินแซ่บกินนัวกับจ๋าค่ะพี่น้องเอ้ย กินแล้วบัดนี้ก็กินอิ่มแล้วบัดนี้อาบน้ำอาบท่าแล้วบัดลืมลงคลิปค่ะพี่น้องจ๋า เอามาลงตอนเช้าเอาว่าซั่นจ้า โอ้ย กินกับลูกสาวกับลูกชายเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนน้องแบมแบมน่ะกินแต่ลูกชิ้นค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นนั่นกินบ่ได้ดอก เพิ่นกินหน่วยเดียวเพิ่นก็ว่ามันเผ็ดมันร้อน มันเผ็ดมันร้อนอยู่นั่นล่ะ เพิ่นว่า จ่ม เพิ่นว่าแม่มันเผ็ด แม่มันเผ็ดอยู่นั่น จ๋าก็เลยฟ้าวกินฟ้าวแล้วพุ้นนะ กินไปก็เว้ากับลูกจ๋าไปค่ะพี่น้องจ๋า แย่งกันกินเด้อค่ะ ลูกจ๋าน่ะบ่ค่อยกินผักดอกค่ะ ทุกคนบ่ค่อยกิน สิกินแต่ผักแบบว่า กินผักบ้านๆ บ่เป็นนะ สิกินแต่บักแตงบักถั่วเป็นพี่น้องเอ้ย สิแม่นบ่ได้แม่คัก แม่นี่กินทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ ว่าแต่เป็นผักกินหมดค่ะพี่น้อง แซ่บคัก กินข้าวบ่มีผักบ่แล้วจ้ะพี่น้องค่ะ อันใดก็ตามจ้ะ กินป่นกินแจ่วคือกันบ่มีผัก โอ้ย อยู่บ่ได้จ้ะ ว่าแต่มีบักเขือบักแตงนั่น โอ้ย แล้วคาบค่ะพี่น้องจ๋า กินข้าวกับป่นกับแจ่วกับปลาแดกก็กินนำผักค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้จ้ะพี่น้องจ๋า เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อจ้า